อัปเดตบัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปปี สองพันยี่สิบสี่ ใบไหนคุ้มสุด ใบไหนน่าสมัคร วันนี้เก็บมารีวิวให้ฟังค่ะ
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วค่ะทุกคน แต่แต่แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิวบัตรเครดิตให้ฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ว่าบัตรเครดิตที่แก๊ปจะมารีวิววันนี้ เป็นบัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ แล้วก็เป็นตัวอัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ ปีที่ผ่านมานะคะ สองพันยี่สิบสาม แก๊ปเคยทำรีวิวไว้แล้วนะคะ บัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไป แต่ว่าปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ บางหน้าบัตรเนี่ยเขามีการปรับสิทธิประโยชน์แล้วก็ปรับเงื่อนไขด้วย แก๊ปก็เลยจะมาอัปเดตให้ฟังกันในปีนี้นะคะ ซึ่งบัตรเครดิตที่แก๊ปคัดมาทั้งหมดนะคะ ปีนี้สำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไป มีทั้งหมด หก ใบเลยนะคะ แต่ละใบมีใบไหนบ้าง สมัครใบไหนดี วันนี้แก๊ปมารีวิวให้ฟังค่ะ ใบแรกที่จะมารีวิววันนี้นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิต Cardx beyond นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าบัตรตัวนี้แก๊ปเคยทำรีวิวแบบ full review ไว้แล้วนะคะ เป็นหนึ่งในบัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้ เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปเลยนะคะ ที่หลายคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่นะคะ บัตรตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือ ยี่สิบห้า บาท หนึ่ง คะแนนนะคะ แต่ว่าคะแนนของเขาเนี่ยไม่มีหมดอายุนั่นเองนะคะ แล้วถ้าเราไปดูตามเงื่อนไขนะคะ ต้องบอกว่าการให้คะแนนของ Cardx เนี่ยมีข้อยกเว้นน้อยมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะนับคะแนนให้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งบัตรเครดิตจากทาง Cardx นะคะ เราต้องคอยตามโปรโมชั่นอย่างทุกปีเวลาแบบเราไปซื้อ iPhone กับ เอ ไอ เอส นั่นนู่นนี่เนี่ยเขาจะมีเล่นโปรพวกเงินคืนนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาบัตรเครดิตที่แบบเออชอบเล่นโปรคุ้มๆโปรเงินคืนนะคะ จะพลาดตัว Cardx ตัวนี้ไปไม่ได้เลย จุดเด่นของบัตรตัวนี้เลยนะคะ เป็นเรื่องของ cash coupon นั่นเองนะคะ เพียงเราใช้จ่ายนะคะ เดือนหนึ่งกับบัตร Cardx Beyond เนี่ยเกิน ห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ เราใช้เพียง หนึ่ง คะแนนเนี่ยสามารถแลกพวก voucher คูปองได้นะคะ มูลค่า หนึ่งร้อย บาทสำหรับเก็บก็มองว่าค่อนข้างคุ้มมากๆตัวหนึ่งนะคะ และที่สำคัญก็คือเขามีประกันการเดินทางมาให้ด้วย เพียงใช้บัตรใบนี้นะคะ ในการจองตั๋วเดินทางในและต่างประเทศนะคะ เขามีประกันการเดินทางมาให้กว่า แปด ล้านบาท และบัตรใบนี้นะคะ เขาก็จะมีให้พวก lounge นะคะ แล้วก็ฟิตเนสมาให้ด้วย แต่ว่าเงื่อนไขของเขาอะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ อย่าง Miracle Lounge เนี่ย ถ้าเราจะเข้าใช้ Miracle Lounge ได้ สอง ครั้งต่อปีเนี่ย เราจะต้องมียอดใช้จ่ายสะสมพันบาทอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทเลยนะคะ ต่อหนึ่งรอบปีปฏิทิน หรือถ้าจะเข้าใช้ฟิตเนสตามโรงแรมเนี่ย เราก็ต้องมียอดใช้จ่ายสะสมประมาณ หนึ่งแสน บาทนะคะ แล้วก็จะมีสิทธิ์เข้าใช้ได้แค่ สิบ ครั้งต่อเดือนเท่านั้น ถ้าเป็นสายออกกำลังกายตัวจริงนะคะ ต้องบอกว่าสิทธิ์ในการเข้าฟิตเนสแบบนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นั่นเองค่ะ ซึ่งบัตร Cardx Beyond ตัวนี้นะคะ เขาก็มีค่าธรรมเนียมรายปีอยู่ที่ ห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเราใช้จ่ายเกิน หนึ่งแสน บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะฟรีค่าธรรมเนียมไปเลย ถ้าถามแก๊ปนะคะ แก๊ปมองว่าสิทธิประโยชน์ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเงื่อนไขในการเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยแค่ปีละ หนึ่งแสน เนี่ยก็สามารถยกเว้นได้ไม่ยากค่ะสำหรับยอดการใช้จ่ายแบบนี้ มาที่ใบถัดไปนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตร krungsri signature นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งของบัตรกรุงศรีสำหรับผู้ที่มีรายได้เกิน 70,000 บาทขึ้นไปนะคะ บัตรตัวนี้การสะสมแต้ม ยี่สิบห้า บาทได้ หนึ่ง คะแนนนะคะ แล้วก็คะแนนของเขาเนี่ยไม่มีหมดอายุเหมือนกันค่ะ ซึ่งความเลิศของการสะสมแต้มนะคะ ของบัตร krungsri signature ก็คือ ถ้าเรามีการใช้บัตรใบนี้นะคะ ไปใช้จ่ายที่ร้านอาหารนะคะ ตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไป คะแนนก็จะคูณ ห้า ไปเลยนะคะ ซึ่งตัวคะแนนคูณ ห้า เนี่ยเขาก็จำกัดสูงสุดนะคะ ต่อหนึ่งรอบบิลเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท และสำหรับห้างสรรพสินค้านะคะ เราก็จะได้คะแนนคูณ ห้า เหมือนกัน เพียงใช้จ่ายทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนต่อเดือน เรียกว่าถ้าเราใช้จ่ายในร้านอาหารและห้างสรรพสินค้าตามเงื่อนไขของเขานะคะ เราก็จะได้คะแนนคูณ ห้า ไปเลยค่ะ อีกความเลิศหนึ่งเลย ถ้าเราใช้คะแนนของบัตรเครดิตใบนี้นะคะ เท่ากับยอดซื้อนะคะ ในห้างสรรพสินค้า เราสามารถแลกส่วนลดเงินคืนได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเงื่อนไขนะคะ ใบเสร็จนั้นจะต้องมีมูลค่า หนึ่งพัน บาทขึ้นไป และจำกัดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อวันค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นพวกส่วนลดร้านอาหารแล้วก็โรงแรมนะคะ แต่อีกหนึ่งความเด่นของบัตรใบนี้นะคะ ที่แกชอบมากๆก็คือ ถ้าเราเอาบัตร krungsri signature ตัวนี้นะคะ ไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากนะคะ ทุกๆ แปดร้อย บาท เราจะได้เงินคืน สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวนี้เป็นความคุ้มหนึ่งเลยของบัตรใบนี้ที่แกใช้ประจำซึ่งเขาจะจำกัดนะคะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาทต่อเดือนนะคะ หรือว่าเงินคืนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทนั่นเอง ส่วนตัวมองว่าก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แล้วก็ของกรุงศรีข้อดีก็คือ เวลาเราไปเติมน้ำมันปุ๊บอะเงินมันคืนเข้าให้เลยในรอบบิลนั้นๆ บัตรตัวนี้นะคะ เขามีให้ห้องรับรอง Dragon Pass มาด้วย สอง ครั้งต่อปีนะคะ แต่ว่าเราจะต้องมียอดใช้จ่ายสะสมอยู่ที่ สามแสน บาทขึ้นไปต่อปีแล้วก็มีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับตั๋วดูหนังโรงภาพยนตร์นะคะ แล้วก็มีพวกประกันการเดินทางนะคะ มาให้กว่า ยี่สิบ ล้านบาท แล้วบัตรใบนี้มีให้บริการฉุกเฉินบนท้องถนนด้วยนะคะ และแน่นอนนะคะว่าบัตร Benefit แบบนี้เนี่ยเขามีค่าธรรมเนียมค่ะ อยู่ที่ปีละ สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ แต่ว่าถ้าใช้จ่ายผ่านบัตรปีหนึ่งเกิน สามแสน บาทขึ้นไป ก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมให้ไปเลยค่ะ และบัตรใบที่สามที่แกจะพูดถึงนะคะ ต้องบอกว่าเป็นบัตรเครดิตสะสมแต้มในเรทเงินเดือน เจ็ดหมื่น บาท ที่คุ้มที่สุดใบหนึ่งเลยนะคะ และตัวเก็บเองก็ใช้บ่อยมากๆ นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ บัตรเครดิต Kbank the Passion นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในบัตรเครดิตนะคะสำหรับผู้ที่มีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไป ที่คุ้มที่สุดใบหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าแต้มใช้จ่ายของเขาเนี่ยจะคูณ สอง นั่นเองนะคะ บัตรเครดิตแบบทั่วไปใบอื่นเนี่ยทุก ยี่สิบห้า บาทจะได้ หนึ่ง คะแนนใช่ไหมคะ แต่สำหรับบัตรเครดิต Kbank the Passion ตัวนี้ทุก ยี่สิบห้า บาทจะได้ สอง คะแนนไปเลยนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขก็คืออยู่ใน สองแสน บาทแรกนะคะ สมมติเดือนนั้นเราใช้จ่ายเกิน สองแสน บาทขึ้นไป ส่วนที่เกินจาก สองแสน บาทก็จะเป็น ยี่สิบห้า บาท หนึ่ง คะแนนนั่นเอง แต่ว่าถ้ายังอยู่ใน สองแสน แรกเนี่ยคะแนนเขาจะคูณ สอง ไปเลยค่ะ ความเลิศอันที่สองของการสะสมแต้มของบัตรใบนี้ก็คือสำหรับใครที่ชอบไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ แล้วชำระเป็นสกุลเงินต่างประเทศ point เขาจะคูณ สาม ไปเลยนะคะ นอกจากใช้ในประเทศคูณ สอง แล้วเราไปใช้จ่ายสกุลเงินต่างประเทศ point เขาก็จะคูณ สาม ไปเลยนั่นเอง ต้องบอกว่าใครที่เป็นสายสะสมแต้มต่างๆเนี่ย บัตรใบนี้ Kbank the Passion จะพลาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ ต้องบอกว่าปีนี้นะคะ บัตร The Passion เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าก็ยังคุ้มค่าเหมือนเดิม เราสามารถเอาคะแนน The Passion เนี่ยไปแลกเป็นคะแนนพิเศษได้นะคะ เพื่อไปแลกเป็นคูปองเงินสดได้ใน rate พิเศษ ซึ่งตัวเก็บเองมองว่าโปรโมชั่นของปีนี้ก็ยังถือว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ นอกจากนั้นใครเป็นสาย afternoon tea นะคะ ก็ต้องชอบบัตรใบนี้แน่นอน เพราะว่าเขามีเล่นโปรโมชั่นสำหรับคนที่ชอบไปจิบชา afternoon tea ยามบ่ายนะคะ แล้วก็มีส่วนลดพิเศษสำหรับสนามกอล์ฟอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บัตรใบนี้ความเลิศก็คือเราสามารถมีสิทธิ์เข้าใช้ Miracle Lounge ได้นะคะ สอง ครั้งต่อปีไปเลย โดยไม่มีกำหนดยอดใช้จ่ายขั้นต่ำนะคะ แต่ว่าเราจะต้องบินกับการบินไทยนั่นเอง แล้วที่สำคัญก็คือเขามีประกันการเดินทางมาให้ด้วยกว่า หก ล้านบาท และความเลิศสุดท้ายที่จะไม่บอกไม่ได้ บัตรใบนี้ฟรีค่าธรรมเนียมนะจ๊ะ สาเหตุที่แกบอกว่าฟรีค่าธรรมเนียมเพราะว่าเงื่อนไขในการยกเว้นค่าธรรมเนียมของเขาง่ายมากๆ เขาไม่มีการกำหนดขั้นต่ำในการใช้จ่ายบัตร เพียงเราเอาบัตรใบนี้ใช้จ่าย สิบสอง ครั้งต่อปีนะคะ ก็ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยค่ะ แล้วก็แต้ม point ของ K-Bank อ่ะต้องบอกว่าเป็นแต้มที่ไม่มีวันหมดอายุด้วยนะ ก็เป็นหนึ่งในบัตรเครดิตที่แกมองว่าควรสมัครเก็บไว้เลยนะคะ แต้มก็คูณค่อนข้างคุ้มค่านะคะ ไม่มีหมดอายุ แล้วก็เงื่อนไขในการยกเว้นค่าธรรมเนียมเนี่ยง่ายมากๆ มาที่ใบที่ สี่ เลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นบัตรสำหรับผู้ที่มีรายได้เกิน 70,000 บาทขึ้นไป ที่เป็นสายท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ แก๊ปแนะนำเลยว่าใบนี้ควรสมัครเก็บไว้เลย นั่นก็คือ นี่เลยค่ะ บัตร ttb absolute นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าบัตร ttb absolute ตัวนี้นะคะ โหเขามีจุดเด่นหลายข้อมากๆ จุดเด่นแรกเลยนะคะ ก็คือการสะสมแต้มของเขาทุก ยี่สิบ บาทเนี่ยเราจะได้ หนึ่ง คะแนนนะคะ และสำหรับการใช้จ่ายในออนไลน์ คะแนนเขาจะคูณ สอง ไปเลยนั่นเอง เรียกว่า โอ้โห ใครเป็นสายสะสมแต้มตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะคะ ที่ rate การได้คะแนนเนี่ยค่อนข้างดีกว่าบัตรเครดิตแบบสะสมแต้มทั่วไป และจุดเด่นสุดของบัตรใบนี้ที่แก๊ปอยากจะนำเสนอเลยที่เขาโดดเด่นกว่าคู่แข่งคู่อื่นเลยนะคะ ก็คือตัว เอฟ เอ็กซ์ Rate นั่นเอง ตัว เอฟ เอ็กซ์ Rate คืออะไรนะคะ ปกติแล้วถ้าเราเอาบัตรเครดิตใบอื่นนะคะ ไปใช้จ่ายที่ต่างประเทศนะคะ เป็นสกุลเงินต่างประเทศ เราจะมีเสียนะคะ ค่าการเปลี่ยนแปลงสกุลเงินนะคะ เป็น rate ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ เรียกว่าสมมุติเราซื้อของ หนึ่งร้อย บาทเนี่ย เราอาจจะต้องเสียค่าธรรมเนียมตรงนี้ จ่ายเขาจริงเนี่ย หนึ่งร้อยสองจุดห้า บาทนะคะ เราจะถูกชาร์จเข้าไป แต่สำหรับบัตร ttb absolute ตัวนี้ เขาคิดค่า เอฟ เอ็กซ์ Rate แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นสายท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ แล้วเราไปใช้จ่ายเป็นสกุลเงินต่างประเทศเนี่ย การที่เราพกบัตร ttb absolute ไปใช้จ่ายเนี่ย เราจะเสียค่าธรรมเนียม เอฟ เอ็กซ์ Rate ตรงนี้เนี่ยแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง หลายๆ บาทสะสมแต้มคุ้มมากๆ แต่พอโดนค่า เอฟ เอ็กซ์ Rate เข้าไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ทำให้ผลตอบแทน น้อยลงไปเลยนะคะ แต่บัตรตัวนี้นะคะ เขามีการคิดค่า เอฟ เอ็กซ์ rate ให้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนตัวมองว่าคุ้มมากๆสำหรับสายท่องเที่ยวต่างประเทศ และบัตรตัวนี้ไม่มีกำหนดค่าใช้จ่ายขั้นต่ำหรือสายการบินนะคะ เขามี Lounge Key มาให้ สอง ครั้งต่อปีเลยนะคะ โดยที่เราแบบโอ้โหไม่มีแบบว่าจะต้องบินกับสายการบินนี้เท่านั้น หรือมียอดใช้จ่ายขั้นต่ำเท่าไหร่ เราก็สามารถเข้าไปใช้สิทธิ์ที่สนามบินได้เลย บัตรใบนี้มีประกันการเดินทางมาให้กว่า สิบหก ล้านบาทนะคะ เพียงใช้บัตรใบนี้ในการจองตั๋วโดยสารต่างๆ และอีกข้อหนึ่งเลยที่แกชอบมากๆก็คือ เขามีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนนะคะ เธอฉันจะบอกว่าการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนกับ ที ที บี อ่ะง่ายมากๆ เพียงเราใช้จ่ายอะไรก็ได้นะ เกิน หนึ่งพัน บาทขึ้นไปอ่ะเราสามารถมากดทำผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนได้เลยในแอปพลิเคชันของเขา ส่วนตัวเป็นอีกหนึ่งธนาคารที่แก๊ปใช้บ่อยมากๆ แล้วความเลิศสุดท้ายที่จะไม่พูดไม่ได้ก็คือบัตรเครดิตจาก ที ที บี นะคะ Absolute ตัวนี้ ฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพนะคะ ไม่มีกำหนดใช้ขั้นต่ำด้วยนะคะทุกคน ส่วนตัวมองว่าเป็นหนึ่งในบัตรที่สมัครติดกระเป๋าตังไว้นะคะ rate การสะสมคะแนนของเขาก็ค่อนข้างดีนะคะ เอาไปใช้จ่ายต่างประเทศเนี่ย เอฟ เอ็กซ์ rate เนี่ยก็แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ และที่สำคัญก็คือมีติดกระเป๋าไว้เนี่ยดีมากๆ เพราะว่าฟรีค่าธรรมเนียมตลอดชีพ แล้วก็ทำผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนได้ด้วย มาที่บัตรใบต่อไปนะคะ ต้องบอกว่าบัตรใบนี้เป็นบัตรหลักที่แก๊ปใช้ประจำเลยนะคะ แล้วก็แบบนึกอะไรไม่ออกนะคะ คว้าน้องขึ้นมาใช้ตลอด เพราะส่วนตัวมองว่าคุ้มค่ามากๆ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตร Uob privimiles นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าบัตร Uob privimiles เนี่ยเป็นหนึ่งในบัตรที่แก๊ปแบบโอ้โหเอาติดกระเป๋าตลอดนะคะ แล้วก็เป็นบัตรหลักที่แก๊ปใช้ประจำเลยนะคะ อย่างตัวที่แก๊ปถือเนี่ยเขาจะเป็นตัว privimiles Privilege Banking นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ สิทธิประโยชน์เนี่ยเขาก็จะเหมือนกับตัว privimiles ปกติเลยนะคะ สาเหตุที่แกชอบเจ้าตัวบัตร Uob privimiles ตัวนี้มากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยเป็นเรื่องของ rate การสะสมคะแนนนั่นเองนะคะ อย่างปกติบัตรเครดิตทั่วไปเขาจะตกอยู่ที่ประมาณแบบ ยี่สิบห้า บาท หนึ่ง คะแนนใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับบัตร Uob privimiles ตัวนี้ สิบห้า บาทอยู่ที่หนึ่งคะแนนนะคะทุกคน ถ้าพูดถึงนะคะ rate ในการสะสมแต้มเนี่ยแกมองว่า privimiles เนี่ยค่อนข้างคุ้มเลย แล้วความคุ้มอันที่สอง หลายคนคงสงสัย เอ๊ะคุณพี่บางบัตรก็ สิบสองจุดห้า บาท หนึ่งคะแนน แล้วทำไม สิบห้า บาท หนึ่งคะแนนคุณพี่ถึงชอบเหรอคะ เพราะว่าบางทีแก๊ปเอาพวก point บัตรเครดิตอะนะคะ แกไม่ได้เอาไปแลกไมล์แต่แก๊ปเอาไปแลกเป็นพวกแบบคะแนน The วัน หรืออะไรเงี้ย เพื่อจะเอาไปแทนเงินสดในการซื้อสินค้าเนี่ยแกต้องบอกว่า rate ที่ UOB เขาแปลงคะแนน UOB ไปเนี่ยเป็น rate ที่ดีมากๆนะคะ ถ้าเอามาคิดคำนวณย้อนกลับนะคะทุกคน rate เขาเนี่ยจะดีกว่าพวกธนาคารบางธนาคารที่เขาให้ สิบสองจุดห้า บาท หนึ่ง คะแนนอีกนะคะ ดังนั้นต้องบอกว่า สิบห้า บาท หนึ่ง คะแนนของ Uob privimiles เนี่ยส่วนตัวแก๊ปมองว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆ ความเลิศอันที่สองเลยนะคะของบัตร Uob privimiles เป็นเรื่องของการสะสมไมล์นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่า rate ในการแลกของเขาอยู่ที่ สิบแปด บาท หนึ่ง ไมล์ซึ่งเป็น rate ที่ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งสายการบินที่เขารองรับนะคะ ก็จะเป็น อาร์ โอ พี Singapore Airlines KrisFlyer แล้วก็ Air Asia นั่นเอง โอ้โหแกต้องบอกว่าจริงๆแล้ว UOB เนี่ยเราสามารถแลกสายการบินได้หลากหลาย มากๆเลยนะคะ ก็เลยถึงเป็นหนึ่งในบัตรที่จะบอกว่าสะสมแต้มก็ถูกใจ สายแลกไมล์ก็พลาดบัตรใบนี้ไปไม่ได้เลย นอกจากนั้นนะคะ Uob privimiles เนี่ยเขาก็มีบริการพวก UOB Travel Service ด้วยนะคะ แล้วก็มีพวกสิทธิประโยชน์ในการจองโรงแรมแล้วได้ส่วนลดพิเศษด้วย และแน่นอนว่าบัตรใบนี้เขาก็มี lounge ให้เหมือนกันนะคะ เพียงใช้จ่าย สองแสน บาทขึ้นไปต่อปีนะคะ แล้วก็เราบินกับสายการบินไทยเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปใช้ lounge ของการบินไทยได้นะคะ สอง ครั้งต่อปี อีกความเลิศหนึ่งเลยนะคะ ที่แกชอบบัตรใบนี้มากๆเลยก็คือเขามีรถรับส่งสนามบินให้ด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะจำกัดอยู่สำหรับเฉพาะผู้ที่เป็น Uob privimiles Privilege Banking เท่านั้นนะคะ เพียงใช้จ่ายปีหนึ่งเกิน ห้าแสน บาทขึ้นไปนะคะ เขามีรถรับส่งสนามบินให้ด้วย สอง ครั้งต่อปีนะคะ ซึ่งตัวแกเองอ่ะก็ได้ใช้บริการแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากแกใช้บัตรตัวนี้เป็นบัตรหลักนะคะ ดังนั้นเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยยอดใช้จ่ายจะเกิน ห้าแสน บาทอยู่แล้ว แล้วครั้งล่าสุดที่แกใช้อ่ะก็เป็น บี เอ็ม Series ห้า ด้วยนะคะ ที่มารับ ดังนั้นส่วนตัวมองว่าก็เป็นหนึ่งในบัตรที่ค่อนข้างคุ้มค่าใบหนึ่งเลย ซึ่งบัตรใบนี้นะคะ ถ้าเราเอาเขาไปใช้จ่ายในการจองตั๋วโดยสารนะคะ เขาก็มีประกันการเดินทางมาให้ด้วยกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรทวงเงินประกันที่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าบัตรตัวนี้มีค่าธรรมเนียมนะคะทุกคน ซึ่งค่าธรรมเนียมของเขาอยู่ที่ สี่พัน บาทต่อปีนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้จ่ายปีหนึ่งเกิน สามแสน บาทขึ้นไป ก็ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยค่ะ แต่ว่าส่วนตัวจากประสบการณ์ของแก๊ปนะคะ ที่ผ่านมามองว่า ยู โอ บี เนี่ยเราสามารถโทรขอยกเว้นค่าธรรมเนียมได้ไม่ได้ยากนะคะ เงื่อนไขของเขาค่อนข้างง่าย ดังนั้นตัวนี้เป็นบัตรใบแรกๆเลยนะคะ ของแก๊ปที่แก๊ปถือ แล้วก็ใช้มาถึงทุกวันนี้ก็ใช้เป็นบัตรหลักนะคะ ส่วนตัวก็ค่อนข้างมองว่าไม่ว่าจะเป็น rate ในการสะสมแต้มต่างๆนะคะ rate ในการแลกคะแนน แล้วก็มีรถรับส่งสนามบินให้ด้วยเนี่ย ส่วนตัวมองว่าค่อนข้างคุ้มค่าใบหนึ่งเลยค่ะ มาที่บัตรใบสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ บัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ platinum leader นั่นเองนะคะ บัตรตัวนี้นะคะ หรือที่หลายๆคนนะคะ เรียกกันว่าบัตรท่านผู้นำนะคะ บัตรตัวนี้เขาจะมีเงื่อนไขในการสมัครนะคะ ที่ต่างจากบัตรเครดิตใบอื่นที่แก๊ปรีวิวมาสักครู่นะคะ บัตรพวกนั้นเขาจะรายได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนถูกไหมคะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยเขาจะโดดขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็นประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อเดือนนะคะทุกคน แต่ว่าตัว benefit ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าก็ค่อนข้างน่าสนใจใบหนึ่งนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของการสะสมแต้มนั่นเองนะคะ ทุก ยี่สิบห้า บาทของบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพ platinum leader ตัวนี้นะคะ ยี่สิบห้า บาท เราจะได้ สอง คะแนนนั่นเองนะคะ หรือตกอยู่ที่คะแนนนะคะ สิบสองจุดห้า บาท หนึ่ง คะแนนนะคะ เขาไม่มีกำหนดนะคะว่าแบบว่าโอ้โหใช้เกินเท่าไหร่แต้มถึงจะเป็น ยี่สิบห้า บาท หนึ่ง คะแนน ก็คือบัตรใบนี้เรารูดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ point เนี่ยเขาจะเป็นคูณ สอง ทั้งหมดเลย ความเลิศอันที่สองนะคะ ก็คือบัตรใบนี้สามารถใช้แลกไมล์ได้ด้วยนะคะ ซึ่ง rate ในการแลกของเขาก็ดีมากๆนะคะ rate ในการแลกไมล์ของบัตรใบนี้ก็คือ สองพันห้าร้อย คะแนนนะคะ เท่ากับ หนึ่งพัน อาร์ โอ พี และ พันห้าร้อย คะแนนเท่ากับ ห้าร้อย Flyer Bonus นะคะ แล้วอันสุดท้ายแก๊ปมองว่าคุ้มสุดๆก็คือหนึ่ง point นะคะ สามารถแลกได้ หนึ่ง Big Point นั่นเองนะคะ หรือว่า หนึ่ง คะแนนแลกได้ หนึ่ง ไมล์ของ Air Asia นั่นเองโหใครที่เป็นสายแลกไมล์ Air Asia แก๊ปต้องบอกว่าใบนี้คือเป็นใบที่แบบคุ้มมากๆใบหนึ่ง ซึ่งบัตรใบนี้นะคะเขาก็มีให้ประกันการเดินทางมาด้วยกว่า ห้าแสน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็มีให้ประกันค่ารักษาพยาบาลนะคะ ในกรณีที่เดินทางไปต่างประเทศเนี่ยวงเงินกว่า สอง ล้านบาทเลยนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นหนึ่งในบัตรที่ให้ประกันค่อนข้างครอบคลุมใบหนึ่งเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะเขาก็มีให้บริการพิทักษ์สินค้าด้วยนะคะ เป็นประกันของที่เราไปซื้อสมมติว่าเราเอาบัตรใบนี้ไปซื้อสินค้าอะไรก็ตามนะคะ แล้วของอันนั้นเกิดสูญหายเสียหายนะคะ หรือถูกโจรกรรมไปนะคะ ภายใน เก้าสิบ วันเนี่ยเขามีวงเงินประกันดูแลให้ด้วยต่อ หนึ่ง ชิ้นเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท แล้วก็ดูแลสูงสุดต่อปีอยู่ที่ สี่แสน บาทเลยนะคะ ส่วนตัวค่อนข้างรู้สึกประทับใจในประกันตัวนี้นะคะ อย่างถ้าเราเอาบัตรใบนี้ไปซื้อ iPhone iPad อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วภายใน เก้าสิบ วันอะของเรามันเกิดมีอันเป็นไปขึ้นมา เราสามารถไปเคลมสินไหมตรงนั้นได้นะคะ ซึ่งวงเงิน หนึ่งแสน บาทสำหรับแกอะมองว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆเลยใบหนึ่ง และแน่นอนค่ะว่าบัตรใบนี้นะคะเขาก็มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สี่พัน บาทต่อปีนะคะ แต่ว่าเพียงใช้จ่ายต่อปีเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไป ก็ฟรีค่าธรรมเนียมไปเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งในบัตรที่แม้จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ แต่เงื่อนไขของเขาเนี่ยก็ให้มาง่ายมากๆ และนี่ก็คือรีวิวบัตรเครดิตสำหรับผู้ที่มีรายได้ตั้งแต่ เจ็ดหมื่น บาทขึ้นไปนะคะ อัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ถ้าถามความเห็นส่วนตัวชนะในบรรดาบัตร หก ใบที่แก๊ปรีวิวมานะคะ ใบแรกเลยที่ใช้บ่อยที่สุดและชอบที่สุดนะคะ ก็คือเป็นตัวนี้ค่ะ Uob privimiles นั่นเองนะคะ ส่วนตัวที่ชอบก็มองว่าการสะสมแต้มนะคะ แล้วก็rate ในการแลกแต้มอ่ะค่อนข้างคุ้มที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดาทุกใบที่แก๊ปถือมานะคะ แล้วก็เขาสามารถเอาไปแลกไมล์ได้ด้วย แล้วก็ปีหนึ่งเวลาเราใช้เยอะๆเนี่ยเขามีรถรับส่งสนามบินให้ด้วย ใบที่ สอง ที่แกเลือกใช้ก็คือใบกสิกร Kbank the Passion นะคะ ก็เป็นหนึ่งในใบที่แกชอบ เพราะว่าแต้มของเขาไม่มีวันหมดอายุนะคะ อย่างของ UOB เนี่ยแม้rate ในการสะสมเขาจะดีนะคะ แต่ว่าคะแนนเขาเนี่ยจะมีอายุประมาณ สอง ปีนะ แต่สำหรับ Kbank the Passion เนี่ยต้องบอกว่า point ของเขาเนี่ยตลอดชีพเลยนะคะ ก็สะสมไปได้เรื่อยๆเลย ไม่มีวันหมดอายุ point ของเขาคูณ สอง ใช้จ่ายในประเทศคูณ สาม เมื่อใช้เป็นสกุลเงินต่างประเทศ แล้วที่สำคัญก็คือ แบบว่าเงื่อนไขในการยกเว้นค่าธรรมเนียมของเขาเนี่ยง่ายมากๆ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่แก๊ปใช้บ่อยนะคะ และใบที่ชอบเป็นอันดับที่ สาม นะคะ ก็คือตัว ttb absolute นะคะ ตัวนี้ส่วนใหญ่แก๊ปจะใช้ในการผ่อนสินค้านะคะ แก๊ปชอบเรื่องที่เขาแบบผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนกับบิลและใบเสร็จที่มีมูลค่าตั้งแต่ พัน บาทขึ้นไปอ่ะส่วนตัวมองว่าค่อนข้างสะดวกมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็บางทีแก๊ปไปต่างประเทศอ่ะก็จะเอาใบนี้หยิบขึ้นมาใช้เพราะว่า เอฟ เอ็กซ์ rate ของเขาเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่านั่นเองค่ะ แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ต้องบอกว่าใต้ description ของแก๊ปนะคะ มีทิ้งลิงก์ในการสมัครบัตรเครดิตไว้ให้แล้วนะคะ ก็สามารถไปกดสมัครได้นะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของแก๊ปนะคะทุกคน วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ และตอนนี้ช่องของเรามีใน TikTok แล้วนะคะทุกคน สแกนเพื่อติดตามกันได้นะ